สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตเมนูง่ายๆ คือเฟรนช์ฟรายนะคะ โดยเราจะใช้ผงปรุงรสที่ชื่อว่า Steve Magic Spice ค่ะ ผงวิเศษปรุงรสอาหาร ปรุงได้ทุกเมนูนะคะ วันนี้เราจะสาธิตว่าเมนูง่ายๆอย่างเฟรนช์ฟรายก็ใช้ Steve Magic Spice ได้ค่ะ ในนี้นะคะเป็นผง Steve Magic Spice ที่มีปริมาณประมาณ 2 ช้อนชานะคะ ง่ายๆก็คือเราแค่เอาผงพิเศษตัวนี้นะคะโรยลงไปบนมันฝรั่งที่เราล้างทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะทำเป็นสไตล์อเมริกันนะคะ คือจะไม่จะเป็นเฟรนช์ฟรายแผ่นเล็กๆ แต่เราจะเป็นเฟรนช์ฟรายท่อนใหญ่ๆ อย่างนี้ค่ะ เราเรียกว่า
Wedge.
wedge นะคะ โดยคุณสตีฟเจ้าของสูตรนี้ค่ะกำลังจะสาธิตการทำให้เราดูโรยไปทั่วๆแค่นั้นเองนะคะ ไม่ต้องปรุงรสด้วยอะไรเพิ่มเลยสำหรับ1ออเดอร์นะคะ แบบนี้มันฝรั่ง 1-2 หัว เราก็ใช้ประมาณ 2 ช้อนชาเท่านั้นเอง แล้วก็เคล้าให้ทั่วแค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ แล้วก็สามารถนำไปทอดได้เลย หรือบางคนที่ต้องการคลุกกับแป้ง เพื่อเพิ่มความกรอบอร่อยมากขึ้น ก็สามารถคลุกแป้งก่อนที่จะทอดได้นะคะ ดูค่ะ ความหอมน่ากินแค่ได้กลิ่นก็รู้แล้วค่ะว่าต้องอร่อยมากๆเลย ทั้งยังช่วยเพิ่มให้อาหารนะคะ ดูมีสีสันน่ารับประทานมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปต่อไปนะคะ ว่าทอดออกมาแล้วจะสวยงามแค่ไหน คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ